สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์นะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีไม่ร้อนจนเกินไปก็เลยมานั่งอัดวิดีโอข้างนอกนะคะ เนื่องจากทำงานหนักมากเลย ตั้งแต่วันที่ 25 เดือนมิถุนายนจนกระทั่งวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ 7 จนกว่าจะวันพฤหัสหน้าดิฉันจะไม่มีวันหยุดเลย ไม่ได้หยุดมาเลยนะคะทำงานทุกวันคำเตือน เราต้องพูดคำเตือนทุกคลิปเผื่อมีคนไม่เข้าใจคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายอยู่บ้างนะคะข้อมูลใดๆที่ดิฉันพูดไปเนี่ยต้องไปศึกษาข้อมูลหาเพิ่มเติมนะคะ อย่าเชื่อทุกคำพูดที่ดิฉันพูดเนาะวันนี้นะฮะ topic ที่เราจะมาเมาท์มอยให้ฟังมาแชร์ให้ฟังก็คือทำงานในครัว work in the kitchen as a cook or chef เป็นยังไง มีลักษณะงานแบบไหน ต้อง aware เรื่องไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปหาข้อมูลเดี๋ยวนะหาเปิดโพยกันคือเราอะเป็นเชฟไม่ใช่เป็นเชฟ เป็น cook อยู่ในโรงแรมทำงานในร้านอาหารมาก่อน ตอนปัจจุบันนี้ทำงานอยู่โรงแรม2ที่ แล้วก็เป็น shelter 1ที่นะคะ ทั้งหมดเป็น cook หมดเลย full time อันนึง part time อันนึง แล้วก็ shelter เนี่ยเป็น on call ในวันที่เราหยุด ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ call ไม่ call แต่เผอิญว่าอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้นะเขา call แล้วอาทิตย์หน้ายังไม่รู้นะคะ ซึ่งเผอิญว่ามีคนอ่ะ DM เข้ามาว่าทำงานในครัวเนี่ยยืนนานไหม เหนื่อยไหม ฝึกยังไง หาข้อมูลยังไง เรียนที่ไหน หรือว่าจบโรงเรียนทำอาหารมาหรือเปล่า เราไม่ได้จบโรงเรียนทำอาหารมาอย่างที่เคยพูดในคลิปก่อนไปว่าเราจบมัณฑนศิลป์ศิลปากรมานะคะ แล้วก็มาต่อ business ที่นี่เรียน 3D animation ของที่แวนคูเวอร์ แต่ว่าด้วยปัญหาทางวีซ่าก็เลยไม่ได้งานด้านนั้น ก็ได้เชฟสปอนเซอร์ แล้วก็ได้เรียนรู้การทำอาหารที่ร้านอาหาร เป็นเชฟ by training นะคะ ลักษณะงานทำอะไรมั่ง มันก็จะแบ่ง 2 แบบด้วยกันในงานในครัว คือ 1 ก็คืองาน prep ก็คือเตรียมของ prep ทุกอย่าง โปรตีน ผัก ขนม starch ก็คือพวกแป้ง พวกข้าว พวกพาสต้า พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือส่วนของ prep แล้วก็ซอสต่าง dressing อะไรแบบเนี้ย ส่วนหนึ่ง section หนึ่งก็คือการที่เรา cook ทำอาหารเสร็จลงจานแล้วก็เสิร์ฟไปให้ front of the house เขา run ไปให้ลูกค้านะคะ ลักษณะงานก็จะเป็นประมาณนี้ สิ่งที่คุณจะต้องเจอใน environment ของงาน ฉันรู้สึกว่าตรงนี้มันวุ่นวายไปว่ะ ไม่เหมาะแก่การอ่านโอเค โอเค หยุดตรงนี้ก่อน โอเค หลังจากที่ได้ move ตัวเองมาสู่สถานที่ที่เหมือนจะเงียบลงนิดนึงนะคะ วันนี้มาถ่ายข้างนอก เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินไปทำงานต่อ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ environment สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมอะนะคะ ในครัวเนี่ยเราก็จะต้องทนกับความร้อน ทนกับความเครียดที่เกิดขึ้น แล้วก็เราต้องยืนนานๆ มันเป็นงานที่ต้องใช้ร่างกายนะคะ การยืนนานถือของหนักหม้อกระทะตะหลิว ต่างๆ wok อะไรพวกเนี้ยมันหนัก แล้วก็คุณจะต้องคิดว่าด้วยตัวภาชนะมันเองมันหนักแล้วเนี่ย เวลามันใส่พวกอาหารลงไปในนั้นซอสซุปทุกๆอย่างอยู่ในนั้นอ่ะมันก็จะหนักขึ้นไปอีก แล้วถ้าคุณถือผิดพลาดอาหารมันร้อนอ่ะคุณก็จะลวกตัวเอง อย่างตามแขนของดิฉันมันอาจจะไม่เห็นในกล้องอะนะคะ แต่ก็คือเป็นรอยด่างพร้อยที่มาจากการทำงานนะคะอันนี้ก็คือโดนbaking sheet ก็คือเป็นถาด baking tray นะคะ มันร้อนมันอยู่บน rack แล้วแหละแต่ว่าเหมือนเราเอื้อมไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วมันแถลงไปนิดนึงเงี้ยก็เป็นรอยมาถึงทุกวันนี้นะคะ ตรงนี้นี่ทั้งแขนเนี่ยตรงเนี้ยโดนตอนนั้นทำงาน breakfast แล้วทอดไข่ดาว แล้วไข่ดาวเขาต้องการไข่ดาวแบบไข่ดาวฟูๆเหมือนเมืองไทยเวลาสั่งแบบข้าวกะเพราราดไข่ดาวอะไรเงี้ยเออมันก็ต้องใช้น้ำมันเยอะ แล้วน้ำมันอ่ะ ถ้าจะให้มันฟูอ่ะมันก็ต้องร้อน แล้วก็drop ไข่ลงไปแล้วมันก็จะฟูออกมาใช่ไหมคะไข่ขาวระเบิดน้ำมันใส่ <laughs> พอพอพอเดียวอะค่ะไล่แม่งตั้งแต่มือยันตรงเนี้ย ก็มันก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง accept ให้ได้ ถ้าคุณจะทำงานในครัวนะคะ เมื่อกี้ไปเปิดเว็บมา เขาก็บอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องคิดคำนึงถ้าจะมา pursue career เป็นเชฟอะนะ becoming a chef อะนะคะ คุณต้องคิดถึงเรื่องอย่างที่เราบอกก็คือคิดถึงข้อเสียของงานนี้ก็คุณจะไม่มีเวลาส่วนตัวเหลือเท่าไหร่ อย่างปัจจุบันเนี้ยเราทำงาน3ที่ใช่ไหมคะทำงานเกือบทุกวัน เราเจอแฟนเราอาทิตย์ละประมาณ3ชั่วโมงเองนะ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องแลกมา แล้วก็เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีวันหยุดไม่ตรงกับเพื่อนที่ทำงานออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาจะทำงาน9โมงถึง5โมงเย็นแล้วก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งดิฉันไม่เคย คนที่ทำงานhospitality industry นะคะ ไม่ได้หยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะว่า 3 วันนั้นน่ะ มันคือวันทำเงินของธุรกิจเขา มันคือวันที่คนส่วนใหญ่ออกไป spend เงินในร้านอาหาร ออกไปสังสรรค์hang out นะคะ ดังนั้นคนที่ทำงานในร้านอาหาร โรงแรม หรือว่าธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่ได้หยุดในวันพวกนี้ เราจะได้หยุดแบบวันจันทร์อังคารอะไรอย่างงี้ หรือว่าวันอังคารพุธ วันแบบที่มัน slow ของร้านอาหารนะคะ โอเค แล้วก็หลายๆคน message มาหาดิฉันว่า เออพี่คะ พี่คะ หนูอยากจะไปเรียนทำอาหาร ผมอยากจะไปเรียนทำอาหาร จบมาจะได้เป็นเชฟ อยากให้ปรับความคิดใหม่อะนะคะว่า เหมือนกับคนที่เรียนหมอมาเงี้ย คุณเรียนจบหมอมาในวันที่คุณจบหมอไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นหมอ คุณจะต้องไปสอบเอาประกาศนียบัตรทำงานเก็บชั่วโมง เก็บประสบการณ์เพื่อให้ได้เรียกเพื่อให้ได้ตัวเอง deserve กับคำว่าหมออะค่ะ เข้าใจไหมงานร้านอาหารเชฟก็เหมือนกัน คุณไปโรงเรียนเรียน culinary school เนี่ยดีเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เขาก็จะสอนเทคนิคต่างๆ แต่สิ่งที่เขาไม่ได้สอนก็คือความเครียดที่เกิดขึ้น ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในครัวในช่วง rush hour อะค่ะ ความเครียดที่มันมีคนตะโกนคุยกันอะคุณเคยเจอแบบว่า 3-4 คนแม่งตะโกนใส่คุณพร้อมกันปะอันนั้นน่ะเขาไม่ได้สอนคุณแล้วบางคนรับไม่ได้ บางคนรับได้นะคะ ก็ต้องเตรียมใจไว้ การไป culinary school เขาก็จะสอนเทคนิคต่างๆ มันก็จะทำให้ชีวิตการสื่อสารคุณในครัวเนี่ยมันง่ายขึ้น ผิดจากอย่างเราเงี้ย เราไม่ได้ไปโรงเรียนมาใช่ป่ะ บางทีเขาพูดศัพท์เทคนิคอะไรบางอย่างมา เราก็จะเอ๋อไปแล้วก็แบบถามเขาว่ามันคืออะไร แต่คือเราไม่ได้อายที่จะถามเขาว่ามันคืออะไรนะคะ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าคุณพร้อมจะเรียนรู้มากแค่ไหน แต่การจบโรงเรียนทำอาหารมาแล้ว ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นเชฟ คุณจะไม่มีทางได้เป็นเชฟ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ใด ๆ เลยนะคะ คนที่เป็นเชฟเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณแค่ทำอาหารเป็นแล้วคุณจะได้เป็นเชฟนะคะ ทัศนคติของคนไทยเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งเชฟเนี่ยยังไม่เปิดกว้างสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่ายังมีหลายคนไม่เข้าใจว่าเชฟคืออะไร ใครที่ทำอาหารก็คือเชฟงั้นหรอ ไม่ใช่ คนที่ทำอาหารคือ cook คนที่เป็นเชฟคือคนที่ทำอาหารเป็น แต่ run business เป็นด้วย ก็คือต้องควบคุม cost เป็น คุมคนให้เป็น รู้ว่าควรจะใช้คนไหนกับงานอะไร มันก็คือ management งานนะคะ แล้วก็เชฟเนี่ย ถ้าเป็น small business เนี่ย บางทีต้องก็หลาย ๆ ที่ก็ต้องดูเรื่อง marketing ด้วย deal กับ front of the house ด้วย คือทุกอย่างอะวิ่งไปหาเชฟหมด คือสมมติว่าฉันไปทำงานวันนี้นะคะ แล้วตู้เย็นเสีย ฉันก็ต้องวิ่งไปหาเชฟ หรือว่าใครทำแก้วแตกในตู้เย็นอย่างเงี้ย ใน walk in fridge นะคะ ดิฉันก็จะต้องวิ่งไปหาเชฟว่า เฮ้ย มีแก้วแตกนะ ฉันต้อง address อันนี้ให้ you ดูนะ ทุกอย่างมันจะวิ่งไปหาเชฟ ดังนั้นคนที่เป็นเชฟเนี่ย ความเครียดมันจะพุ่งสูงมาก แล้วเชฟส่วนใหญ่ใน industry นี้นะคะ มีอีโก้สูง cook ก็ด้วยเหมือนกัน คุณลองคิดดูว่า คุณอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมถึงอีโก้สูง แต่ว่าเมื่อคุณมาทำงาน แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเสิร์ฟอาหารให้คน คุณทำกับข้าวเลี้ยงคน 300 คนในแบบ 3 ชั่วโมงได้อะความแบบ proud มันเป็นอีโก้ที่อาจจะไม่ดี หรืออาจจะดีก็ไม่รู้ แต่ว่ามันมีอยู่ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่นะคะ ต้องพูดอะไรอีกอะอ๋อ ลักษณะลำดับคือร้านอาหารในครัวเนี่ย มันจะมี hierarchy ของมันอยู่ มันจะมีลำดับขั้นของมันอยู่นะคะ มันเป็น old school fashion มันไม่ใช่ flat organization ที่แบบทุกคนเท่ากันมามันมีบางครัวที่พยายามจะทำแบบนั้น แต่สุดท้ายมันยังมีเรื่องของลำดับขั้นความอาวุโสอยู่นะคะ แน่นอนว่าคนที่ใหญ่ที่สุดก็คือ executive chef นะคะ ถ้าร้านเล็กๆ จะไม่มี executive chef จะเรียกว่า head chef อันนี้ก็คือแบบ full full แบบก็อาจจะไม่ full ทั้งหมดอะเพราะเราก็ไม่ได้เรียนรู้มาทั้งหมด อันนี้ก็คือผ่านประสบการณ์ทำงาน แล้วก็ผ่านการ research ทำการบ้านเอา executive chef ก็คือคนที่ใหญ่ที่สุดก็ดูเรื่องทุกอย่างเมนูทุกอย่าง costing นู่นนี่นั่น deal กับ owner ด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ chef de cuisine ก็เป็นคนที่รองลงมา หรือว่าอย่างของเราที่เราเคยทำงานเนี้ย อันร้านเก่าเรา Executive Chef มีคือคนที่คุมทั้งหมดจากเบื้องบน เพราะว่าบริษัทนั้นเนี่ยมีประมาณ 5 ร้าน Executive Chef ดู 5 ร้าน แต่ว่า Chef de Cuisine ก็คือคนที่ดูร้านนั้นๆนะคะ แล้วก็ Sous Chef ก็คือรองหัวหน้าเชฟ Sous แปลว่ารองนะคะ Sous Chef มีหน้าที่ทำอะไรมั่งก็จะดูเรื่องพวกเอกสาร invoice ต่างๆ ดูความเป็นไปในครัวให้เชฟ หรือว่าถ้าเชฟไม่อยู่เนี่ย Sous Chef จะเป็นคนเป็นรองหัวหน้าว่างั้นเถอะ จะเป็นต้องเป็นคนที่รู้ทุกอย่างเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะมาเป็นเชฟได้นะคะ แต่ก็คือถือว่าตำแหน่งใหญ่นะ รองจาก sous chef ลงมาก็จะเป็น chef de partie chef de partie ก็คือหัวหน้าแผนกหรือว่าไลน์นั้นๆนะคะ เป็นคนที่คุมไลน์การทำอาหารอีกทีนึง แล้วต่ำลงมาจาก chef de partie หรือว่า CDP เนี่ยนะคะ ก็คือ First Cook First Cook ก็จะต่อมาเป็น Second Cook Third Cook แล้วก็ค่อยเป็น Dishwasher นะคะ ซึ่งคำว่า First Cook Second Cook Third Cook เนี่ย บางทีเขาจะเรียก Cook 1 Cook 2 Cook 3 ส่วนขึ้นไป Cook 1 เนี่ยเป็น step แรกเข้า Cook 2 เป็นกลางขึ้นมา แล้ว Cook 3 ก็เป็น Cook อาวุโส ตอนที่เราอยู่ร้านเก่าเรามาจาก Cook 1 นะคะ แล้วเราก็ไต่ขึ้นไปจนถึง Cook 3 หรือว่า First Cook แต่ตอนนี้มาอยู่โรงแรมด้วยความที่ทุกคนเขามี experience กันหมด เขามีกันมาเป็น 10 ปี ดิฉันมีแค่ 5 ปี ดิฉันก็เลยได้ Cook 2 แต่ Cook 2 ในที่คือสุดท้ายอะมันก็คืออยู่ที่เนื้องานการทำงานคุณไม่ได้หมายความว่า โอ้คุณเป็น First Cook แล้วถ้าคุณทำงานห่วยอะคุณก็คือคนห่วยนะคะ ก็อยากจะให้เข้าใจงั้น แล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องดีลก็คือความร้อนเหมือนเราพูดวนเนาะ ถามว่าเราทำไมเราทำงาน 3 job เพราะว่าเราทำที่โรงแรม 2 ที่แล้วก็ shelter 1ที่เป็น shelter สำหรับผู้หญิงและเด็กนะคะ Women Shelter ที่ Women Shelter เป็นที่เดียวที่ดิฉันเคยทำงานมา แล้วมีความเป็น feminine สูงมาก เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยไง มันจะเป็นผู้หญิงขับเคลื่อน มีความเป็น feminist มีความ like คือเราอะรู้สึก comfortable ที่นั่น เพราะเรารู้สึกว่าเขาเข้าใจกันและกัน มันจะไม่ได้เป็น masculine environment ซึ่งส่วนใหญ่ร้านอาหารจะเป็น masculine environment นะคะ ก็คือผู้ชายเป็นใหญ่ลักษณะแบบนั้น แล้วผู้ชายบางคนในร้านอาหารดูถูกผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงเอเชียนะคะ เคยได้รับประสบการณ์นั้นมาค่ะ แล้วดิฉันก็ walk out walk out เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย รู้สึกถูกคุกคาม เราว่าคุณ walk out มันก็สมเหตุสมผล walk out เนี่ยมันจะทำให้คุณเสียประวัติ walk out ก็คือเก็บของแล้วเดินออกมาเลย กลาง middle of the shift หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่าทำ ถ้าไม่ได้สุดจริงๆนะคะ masculine environment คือด้วยความที่ในปัจจุบันนี้โลกมันเริ่มเปิดกว้างมากขึ้น ความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพสตรีอะไรพวกนี้มันเริ่มเท่าๆกันมากขึ้นเนี่ย หลายๆที่ที่ทำงานเนี่ยก็พยายามทำให้มัน ไม่ได้เป็น masculine environment มาก แต่คุณก็อย่าลืมว่าผู้หญิงอะด้วยความที่ร่างกาย physical เรามันไม่ได้แข็งแรง ไม่ได้มี muscle ไม่มีกล้ามเนื้อเหมือนผู้ชายที่จะยืนนานๆ ได้ขนาดนั้นจะแบบ strong ทนถึกกับความเครียดความที่คุณจะต้อง keep up กับพวกเขาให้ได้อะเพื่อที่จะแบบผ่านมันไปให้ได้ ผู้หญิงทุกคนที่ทำงานในครัวในประสบการณ์ดิฉันนะคะ มีความ strong สูงมาก จะไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนหวานแบบ อ๋อไม่เป็นไร คือต่อให้เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยหรือว่าแบบใจเย็นน่ะเขาก็จะมีความ firm ในระดับหนึ่งจริง ๆ การันตีได้เพราะว่าเจอผู้หญิงหลายคนที่ทำงานในครัวที่แบบ strong ไม่มีใครหน่อมแนมไม่มีใครแบบ Oh my god อะไรเงี้ยไม่มีนะคะ จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ลักษณะก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละคน <laughs> แล้วก็มีคนถามมาว่าคำถามที่ได้ยินมาก็คือ ถ้ายืนนานๆแล้วเมื่อยมีวิธีแก้ยังไงคะ วิธีของเราอะไม่ค่อยดีนะคะ ก็อ่ะอันแรกอย่างตอบอย่างน่ารักน่ารักก็คือไปออกกำลังกายเตรียมร่างกายเราให้พร้อมที่สุดในการทำงาน เพราะว่ามันเป็นงานที่ demand physical activity ใช่ไหมคะ ต้องหยิบต้องยืนต้องเขย่งแล้วคือครัวของฝรั่งอะคุณเราอะสูง 163สำหรับคนไทยอะไม่ได้ถือว่าเป็นคนเตี้ยนะ แต่พอมาอยู่เมืองนอกอะดิฉันกลายเป็นมิเนียนนะคะดิฉันคือต้องแบบเขย่งตลอดเวลาแล้วคือน่องก็คือล้าอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเราก็ต้องออกกำลังกายเตรียมพร้อมให้ไม่มากที่สุดกับ 2 สิ่งที่ดิฉันทำเวลาดิฉันต้องทำงาน double ก็คำว่า double ก็คือทำงาน2 shift ติดกันใน 1 วัน ก็คือเริ่มอย่างทุกวันนี้เสาร์อาทิตย์เราจะทำงานตั้งแต่9โมงที่แรกเลิกงานตอนบ่าย2ครึ่งหรือบ่าย3วิ่งไปตึกข้างๆ ซึ่งก็คือที่ทำงานอีกที่หนึ่งเริ่มงานตั้งแต่บ่าย3โมงครึ่งถึง5ทุ่มนั่นคือชีวิตฉันเสาร์อาทิตย์นะคะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมดิฉันไม่ได้มาอัดวิดีโอกับพวกคุณแล้ว <laughs> เท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามจะมาหาเวลามา แล้วก็หา topic มาให้นะคะ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่ดิฉันจะทำก็คือจะแปะกอเอียะตัวเอง ดังนั้นถึงบอกว่าตอนที่พกของแพ็คของมาเมืองนอกอะเอาอะไรมาบ้างกอเอียะเอามาค่ะ แล้วก็จะกิน Norgesic และกิน Celebrex ดิฉันกิน Celebrex เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเข่า Celebrex เป็นยาแก้อักเสบที่กินเข้าไปนอนตื่นมาแล้วหายปวดเข่ารักมันมากนะคะถ้าใครจะมาเมืองนอก ใครจะมาแวนคูเวอร์แล้วคิดว่าได้ความรู้ดีๆ หรือว่าข้อมูลดีๆ จากดิฉันไป จะมาแวนคูเวอร์ติดต่อหลังไมค์มาได้นะคะ จะฝากที่ Celebrex นะคะ ไปรับให้ถึงสนามบินเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็จะแบบให้ที่บ้านส่งไปให้คุณที่อยู่ของคุณแล้วดิฉันจะไปรับคุณคือถ้าหิ้วมาให้อ่ะค่าหิ้วก็จ่าย <laughs> นะคะ ก็พันพวก strap พวกเนี้ยค่ะ เป็นการ support นะคะ นั่นก็คือวิธีที่เราใช้เชื่อมร่างของเราเพื่อไปทำงานต่อ แล้วก็สิ่งที่อยากให้ consider ที่อยากให้คิดคำนึงถึงในการทำงานในครัวก็คือ คุณจะไม่มีทางได้รายได้ที่ดี ถ้าคุณไม่ได้มีประสบการณ์เยอะ หรือว่าคุณไม่ได้เป็นเชฟนะคะ ถ้าคุณเป็นแค่เด็กเพิ่งจบใหม่ ไม่ได้มีประสบการณ์ทำงาน คุณ rate การจ่ายเงินน่ะมันไม่สูง อย่าคิดว่า 10 ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำมันอยู่ที่ 15 เหรียญต่อชั่วโมง 15 เหรียญต่อชั่วโมงฟังดูเหมือนเยอะในสายตาคนไทยใช่ไหมคะ เพราะคุณน่ะกำลังคิดถึงค่าใช้จ่ายค่าครองชีพในเมืองไทย แต่คุณอย่าลืมว่าพอมาเมืองนอกอ่ะ ค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ค่าเดินทาง ค่ากินอยู่ต่างๆ ค่าโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต สิ่งที่คุณต้องมียาหยูกยาต่างๆอะไรเงี้ย 15 เหรียญ 40 ชั่วโมงต่อ week มันไม่พอนะคะ แล้วถ้าคุณไม่ได้ทำงานในโรงแรม โรงแรมเนี่ยที่เรามาทำเพราะว่า 1 จ่ายดี 2 benefits มีก็เลยทำเพราะว่าถ้าเป็นร้านอาหารไม่มี benefits แล้วบางที่ร้านอาหาร โดยเฉพาะร้านเล็กๆนะคะ จะไม่ยอมจ่าย overtime แล้วก็จะไม่ค่อยยอมจ่ายที่เนี่ยเวลาทำงานวันหยุดเนี้ยจะต้องได้รับค่าแรง 1.5 เท่า วันหยุดตามรัฐบาลนะคะ วันหยุด official เนี่ย หรือว่าถ้าคุณทำงานเกิน 8 ชั่วโมงแล้ว 8 ชั่วโมง 1 นาทีเป็นต้นไปอ่ะ คุณจะได้รับค่าแรง 1.5 เท่า แล้วถ้าผ่าน 12 ชั่วโมงของ shift นั้นไปคุณจะได้ค่าแรง 2 เท่า ร้านอาหารส่วนใหญ่จะระวังเรื่องค่าแรง คือเขาจะไม่ให้คุณทำงานเกิน 8 ชั่วโมง เพราะว่ามันจะโดน overtime แต่ถ้าเขาจำเป็นเขาก็จะต้องให้ ถ้ามีร้านไหนไม่ให้ คุณฟ้องรัฐบาลได้นะคะ ไปฟ้องซะ แล้วก็เคยมีร้านไทยที่ทำงานอยู่ไม่ยอมจ่าย แล้วก็เถียงว่าไม่นะมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นแต่ทั้งที่ให้ตารางเด็กลงวันที่ต้องหยุดรุ่นน้องดิฉันปริ้นใบออกมาเลยค่ะว่ามันเป็นกฎหมายนะพี่ ถ้าพี่ไม่ทำก็ได้เดี๋ยวผมส่งเรื่อง สุดท้ายนางก็จ่ายนะคะ คุณต้อง fight ค่ะ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เราถึงบอกหลาย ๆ คนว่าถ้าจะมาทำงานที่เมืองนอกอ่ะอยากมาทำงานร้านอาหารอย่าทำร้านไทย เพราะว่าร้านไทยอ่ะมันมีปัญหาจุกจิกแบบเนี้ยไม่ได้บอกว่าทุกร้านเป็นนะ แต่ส่วนใหญ่ประสบการณ์ที่เคยเจอดิฉันผ่านร้านไทยมาไม่ต่ำกว่า 5 ร้านมีปัญหานี้หมดนะคะ โอเค เรามาพูดถึงคำศัพท์ดีกว่า จะมาอยู่ในงานสายเชฟเนี่ยมันจะมีคำศัพท์เฉพาะ มันอาจจะไม่หมดนะ เพราะว่านึกไม่ออก <laughs> แต่ว่าคำศัพท์คร่าวๆที่เขาใช้กันในวงการการทำอาหารหรือในร้านอาหาร ไม่นับร้านไทยนะคะ เพราะร้านไทยไม่เคยรู้อะไรแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่พวกนี้ที่ดิฉันเรียนรู้มาคือมาจากการทำงานร้านฝรั่ง การ train โดย professional chef นะคะหนึ่งก็คือคำว่า 86 86 86 แปลว่าอะไร ครั้งแรกที่ได้ยินคือแบบ อะไรวะ 86 this item 86 let's say pasta we 86 pasta หมายความว่าอะไร หมายความว่า item นั้นหมดค่ะ หมายความว่า item นั้นไม่มีแล้วนะ นี่คือหมดนะนะ ห้ามสั่งเคยไป Google แล้วไม่เจอ แต่ว่าพอดีไปถามเชฟคนนึง แล้วเชฟเขาบอกว่าเขาไปหาข้อมูลเจออันนึงว่ามันหมายถึงแบบเหมือนสมัยก่อนโลงศพอะมันเหมือนแบบอารมณ์เหมือนกับต้องขุดลึกลงไป 8 ฟุต แล้วโลงศพมันประมาณ 6 ฟุต หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับโลงศพเนี่ยแหละ แล้วเขาก็คือเหมือนกับ พอพูดว่า 86 ก็คือหมดแบบตายหายไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเออก็ cool ดีมีที่มาที่ไป แต่ว่าดิฉันไป Google มาก็ไม่ได้เจอที่มาที่ไปที่จริงจังนะคะ แต่ว่าใดๆก็ตามคำว่า 86 หมายถึงว่าของหมดนะคะ ไม่มี item นั้นแล้วนะคะ โอเค นี่เป็นสิ่งที่ต้องใช้ เพราะว่าใช้แน่ ๆ ใช้ทุกที่ที่เป็นร้านฝรั่ง อันต่อมาคำว่า white wall white wall แปลว่าอะไร white wall หมายถึงไอตัวเสียบบิลนะคะของในครัวที่มันจะเป็นแถบอะ เวลาบิลปินบิลออเดอร์อาหารมาเยอะๆอะแล้วมันเสียบเป็นแผงอะค่ะ อันนั้นอะเขาเรียกว่า white wall ในช่วงเวลาที่แบบยุ่งมากๆ white wall ที่เหี้ยที่สุดในชีวิตที่เจอก็คือเต็มราว 50 บิล แล้วเครื่องปริ้นอะเครื่องปริ้นมันอยู่สูงกว่าหัวดิฉันเองนะคุณ แม่งปริ้นจนมากองอยู่ที่พื้นอะโอ้โหวันนั้นแม่งคือยุ่งมากยุ่งจนแบบบ้าไปเลย อันนั้นก็คืออารมณ์ของการ white wall นะคะ white wall เป็นสิ่งที่สนุกถ้าคุณมีทีมที่ดี แต่ถ้าคุณมีทีมที่แย่เนี่ย มันคือ nightmare <laughs> นะคะคำต่อมาที่จะพูดถึงก็คือคำว่า walk out ซึ่งได้อธิบายไปแล้วก็คือการลาออกโดยการเดินออกว่างั้นเถอะ โดยที่ไม่ได้แจ้งอะไรทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าทำนะ ถ้าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการคุกคามต่อตัวเองเป็นอันตรายต่อชีวิต ต่อร่างกาย ต่อทรัพย์สินคุณในที่ทำงานอย่าทำมันไม่ดี ประสบการณ์ที่เราทำมามันก็ไม่ดี ก็มาเล่าให้ฟัง แล้วมันก็จะมีคำศัพท์คำว่า โอ้ we did 150 cover last night cover แปลว่าอะไร cover ก็คือจำนวนผู้คนที่เราเสิร์ฟไปจำนวนผู้คนที่มาใช้งานร้านอาหารเราลูกค้าที่มาทานอะไรเงี้ย ก็ใช้คำว่า cover แล้วก็มันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า open อย่างเช่นทำงานอยู่เชฟเดินเข้ามาแล้วบอกว่า guys we have four open four opens คืออะไร four opens ก็คือคนสี่คนลูกค้าสี่ท่านเปิดเมนูอยู่ในร้านกำลังจะสั่งอาหาร ให้เตรียมพร้อมสี่คนไม่น่ากลัว แต่เวลาบอกว่า we have 40 open นั่นน่ะน่ากลัว <laughs> มันก็จะเริ่มแบบว่า โอเค we gonna have a big table นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้เป็นคำศัพท์ ไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์ โอ้ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องพูดถึงในฐานะผู้หญิงที่ทำงาน เราเป็นคนชอบดูพวกการทำเล็บ ไม่สามารถทำเล็บได้นะคะ การแต่งกายต่างๆ ก็คืออย่างเห็นดิฉันเนี่ยรวบผมแบบเงี้ย สุดท้ายเดี๋ยวก็ดิฉันพอทำงานดิฉันก็จะรวบผม แล้วก็จะมีหมวกปิดนะคะ คลุมผมตลอด ห้ามต่อขนตา ห้ามอะไรที่มันจะสามารถหล่นไปในอาหารได้เงี้ย คุณก็ต้อง grooming เล็บห้ามยาว แล้วก็รองเท้าเป็นสิ่งสำคัญ เราจะต้องใส่รองเท้า non slip non slip หรือว่า slip resistant นะคะ ก็คือกันลื่น เพราะว่าในครัวเนี่ยมันมีทั้งน้ำมันทั้งน้ำทุกๆอย่างมันสามารถลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ดังนั้นก็จะต้องซื้อรองเท้าที่มันกันลื่น อย่างดิฉันทำงาน3ที่อย่างเงี้ยเอาจริงๆพรุ่งนี้จะมีมาส่งอีกคู่หนึ่งดิฉันก็จะมีรองเท้าทั้งหมด3คู่คือทิ้งไว้แต่ละที่ทำงานเลยว่าที่ทำงานที่นี่ก็คู่นี้ทำงานที่นี่ก็คู่นี้เลยนะคะยูนิฟอร์มส่วนใหญ่เนี่ยร้านอาหารก็จะต้องเป็นคนสรรหามาให้หรือถ้าไม่มีก็จะต้องเป็นการบอกว่าโอเคใส่เสื้อดำนะใส่กางเกงขายาวห้ามใส่แขนกุดและกางเกงขาสั้นทำงานนะคะเพราะว่ามันสามารถเกิดน้ำมันกระเด็นได้อุบัติเหตุต่างๆอะไรแบบเนี้ยหรือว่าแค่ steaming เงี้ยหรือไอน้ำร้อนอ่ะมันพวยพุ่งออกมาถ้าคุณใส่แขนกุดอ่ะคุณก็จะบาดเจ็บว่างั้นเถอะนี่ก็คือเรื่องของการแต่งตัวเนาะทิปนะลืมพูดเรื่องทิปสำหรับร้านอาหารเนี่ยก็จะมีการให้ทิปนะคะซึ่งเราจำไม่ได้ว่าร้านอาหารนะเปอร์เซ็นต์เขาแบ่งยังไงแต่ก็คือเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้ทิปสมมุติลูกค้าจ่ายทิปมาได้มา100รู้สึกเหมือนเขาจะแบ่งให้ในครัวประมาณ 2-3% แล้วก็ทิปให้พวกแบบ host หรือว่าพวก busser อีกกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่มันก็จะมีโปรแกรมของมันอยู่นะคะซึ่งทิปเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือร้านอาหารจะมีโรงแรมจะไม่มีเพราะว่าโรงแรมพวกเราจะได้เงินเยอะนะคะแล้วก็ได้ benefits ด้วยทิปส่วนใหญ่แล้วแต่ร้านแต่ถ้าเป็นร้านฝรั่งส่วนใหญ่ก็คือจะมาทุกอาทิตย์หรือทุก2อาทิตย์แล้วแต่หรือบางร้านเล็กๆเนี่ยเขาก็จะให้ทิปรายวันเลยก็คือปิดบิลตอนเย็นจบงานปุ๊บก็จะใส่ซองแยกเลยว่าของคนนี้ของคนนี้ของคนนี้เท่าๆกันนะคะนี่ก็คือทิปในครัวเนี่ยถ้าไม่ได้ร้านอาหารที่ราคาแพงแล้วก็ยุ่งจริงๆอ่ะทิปจะไม่ค่อยดีนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาทำงานเป็นเชฟนะคะอยากจะลองทำงานด้านนี้เนี่ยให้เตรียมใจและเตรียมร่างกายเยอะๆแล้วถ้าคุณมีโอกาสให้ลองไปทำงานดูก่อนสัก6เดือนเพราะว่า6เดือนอ่ะมันเป็นระยะเวลาที่มากพอที่จะทำให้อุปสรรคการทำงานต่างๆมันเริ่มผุดขึ้นมาในช่วง6เดือนนั้นการเจอคนแย่ๆการเจอคนพูดไม่รู้เรื่องการเจอคนเห็นแก่ตัวแล้วงานคุกอ่ะถ้ามันไม่ยุ่งนะคะถ้าไม่มีลูกค้าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำความสะอาดขัดถูขัดถูเช็ดถูเช็ดถูอยู่นั่นน่ะถ้าคุณไม่ชอบทำความสะอาดงานนี้ก็อาจจะไม่ใช่เหมาะกับคุณการ organize ต่างๆการจัดวางมันก็จะมี pattern ของมันอยู่ว่าคุณจะต้องดูว่าโอเคเนื้อสัตว์จะต้องอยู่ชั้นล่างสุดนะอะไรแบบนี้เพื่อที่ถ้าสมมุติมีเลือดเลิศจากเนื้อสัตว์กระเด็นเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไป cross contamination กับพวกผักผลไม้ต่างๆเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็เรื่องอุณหภูมิมันจะมี detail ของงานอยู่ซึ่งสามารถ Google เรียนรู้ได้หรือว่าไปเรียนรู้ในโรงเรียนก็ได้นะคะแค่อยากจะฝากไว้ว่าสำหรับใครที่คิดว่าจะไปเรียนเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่อย่าคิดว่าจบมาแล้วจะมาเป็นเชฟคือสำหรับคนที่ทำงานมาแล้วเจอคนเด็กจบใหม่มาอ๋อฉันจะเป็นเชฟเนี่ยจบไปปุ๊บฉันจะไปสมัครเป็น sous chef กูขำค่ะกูขำขำจริงๆนะคุณเชฟเราเคยเล่าให้ฟังว่าเขา เปิดรับสมัครงาน ก็มีคนเด็กจบใหม่เนี่ยมายื่นเรซูเม่เชฟก็ถามว่าอ่ะโอเคมาสมัครอะไร เขาบอกว่าเขาจะมาเป็น sous chef ให้หรอ เชฟก็บอกอ๋อโอเคแล้วไงไง เด็กคนนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งจบโรงเรียนทำอาหารที่นี่ที่นี่มา เชฟก็บอกอ๋อเหรออืม มีประสบการณ์ทำงานกี่ปี0เชฟก็บอกอ๋อโอเค ได้เดี๋ยวติดต่อไปนะ ทันทีที่เด็กคนนั้นเดินออกจากประตูร้านอาหาร เชฟดิฉันฉีกเรซูเม่โยนทิ้งขยะไปเลยจ้า <laughs> มันเป็นไปไม่ได้อะคุณ คุณยังไม่เคยเจอคนที่ถือกระทะแบบ เวลา deglaze แอลกอฮอล์แล้ว flame ไฟมันลุกอะลุกท่วมกระทะ แล้วจะโยนกระทะนั้นใส่หน้ากันในไลน์อะเวลามันยุ่งๆแล้วมันเกิด conflict เกิดขึ้นนะคะคุณจะต้องดีลกับคนเหล่านั้นนะคุณ แล้วคุณคิดดูว่าระดับความเครียดของคนเป็นเชฟอะมันสูงแค่ไหน แล้วคือไม่ใช่แค่ดีลกับพวกนั้นให้มันหยุดทะเลาะกันนะคุณ ยังต้องดีลกับพวกนั้นให้มันกลับมาทำงานคุณให้คุณได้ด้วย ไม่งั้น คือเชฟเนี่ยเป็นคนที่จะต้อง แบบ โชคดีด้วยแหละ ฉันได้เชฟดีมากอะเชฟฉันแม่งเจ๋งสุดๆเลยตรงที่แบบ คือดิฉันเห็นจริงๆนะว่าสองคนน่ะ สู้กันในไลน์ทะเลาะกันน่ะ คือจะเดินออกกันทั้งคู่จะ walk out กันทั้งคู่อะแล้วในคืนนั้นมันยัง service ยังบิลยังคงปริ้นออกมาแล้วก็มันยุ่งมากเงี้ยคุณเขาเดินเข้าไปอะพูดอะไรไม่รู้อะ ไม่ถึง2นาที อีสองคนนั้นแม่งกลับมาทำงานต่อให้เขาได้ ซึ่งการ respect การมี respect เชฟมันต้องมี แล้วว่าการพูดจาการใช้คำพูดคุยกับคนดีลกับคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาทำงานด้านนี้ให้เตรียมใจไว้ว่าชีวิตส่วนตัวอาจจะต้อง adjust นิดนึง เพราะว่าเวลามันจะเพี้ยนๆหน่อยนะคะ โอเค ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองฝากคอมเมนต์ข้างล่าง มีอะไรสงสัยก็กดไลค์กด subscribe DM มาถามได้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วย <sighs> ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย